โครงการนิยามบรมราชชนนี ออกแบบในสไตล์Modern Classic ให้ความรู้สึกเรียบหรู สุขุม เติมแต่งไปด้วยรายละเอียดที่สวยงามและอบอุ่น ในโครงการของเรายังมีการวาง layout ให้ไม่ติดรั้ว ไม่มีซอยตัน ถนนรอบโครงการเป็นถนนลาดยางด้วยค่ะ โดยมีแบบบ้านให้เลือก4แบบด้วยกัน แบบที่ 1 แบบบ้าน New Symphony มีพื้นที่ใช้สอย 336 ตารางเมตร จัดฟังก์ชันต่างๆ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องนั่งเล่น 1 พื้นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องครัว 1 พื้นที่รับประทานอาหาร และเป็น 3 ที่จอดรถ แบบที่ 2 แบบบ้าน New Pressure มีพื้นที่ใช้สอย 434 ตารางเมตร จัดฟังก์ชันต่างๆ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องนั่งเล่น 1 พื้นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 พื้นที่เตรียมอาหาร 1 ครัวไทย 1 พื้นที่รับประทานอาหาร และเป็น 3 ที่จอดรถ มาต่อกันเลยค่ะ กับแบบที่ 3 แบบบ้าน New Grandeur มาพร้อมพื้นที่ใช้สอย 621 ตารางเมตร จัดฟังก์ชันต่างๆเป็น 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องนั่งเล่น 1 พื้นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 พื้นที่เตรียมอาหาร 1 ครัวไทย 1 พื้นที่รับประทานอาหาร 2 ห้องพักแม่บ้าน และ 4 ที่จอดรถค่ะ แบบที่ 4 New Treasure มาพร้อมพื้นที่ใช้สอย 661 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องนั่งเล่น 1 พื้นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 พื้นที่เตรียมอาหาร 1 ครัวไทย 1 พื้นที่รับประทานอาหาร 2 ห้องพักแม่บ้าน และ 4 ที่จอดรถค่ะ โครงการบ้านเดี่ยว ระดับ super luxury ตอบโจทย์ความสมบูรณ์แบบที่มีอยู่จริง ที่นิยามบรมราชชนนี